EditMeis Shop ร้านรับฟาร์มเกม Roblox สุด cool เปิดให้บริการฟาร์มหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits RO GHOUL MAD City Shinobi Life ทู BOKU NO Roblox และอื่นๆอีกมากมาย งานดีงานไวไว้ใจ EditMeis Shop ท่านใดสนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนะครับ ร้าน Crystal Shop ร้านเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass และร้านรับฟาร์ม เปิดให้บริการผ่านแฟนเพจ Facebook และยังมีบริการกดผลกด game pass ใน map Blox Fruits ด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการกับทางร้าน Crystal Shop สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์แฟนเพจใต้คลิปเลยนะครับ ร้าน MARU Shop ร้านเติม Robux rate เจ็ดถึงเก้า เปิดให้บริการแล้วผ่านเว็บไซต์ มีทั้งระบบจอยกลุ่มและระบบ ไอ ดี Pass เติมง่ายรวดเร็วทันใจต้อง MARU Shop ท่านใดสนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ในคลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox Map Blox Fruits นะฮะซึ่งในคลิปนี้นะครับผมจะมาทดสอบความโหดนะครับของผลมังกรเลเวลห้าร้อย Mastery นะฮะก็เป็น White Dragon นะฮะนี่นี่ว่ามันจะโหดขนาดไหนนะโอเคก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมก็จะทำการตบบอสนะครับผมตบบอสทั้งหมดเลยนะฮะที่อยู่ที่โลกใหม่นะครับก็เป็นพวกบอสไดมอนด์นะครับเบลามี่โดฟามิโกฟูจิโทระสโมกแล้วก็บอสคาคุซันเนี่ยครับผมมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่บอสไดมอนด์แล้วกันนะเปิดด้วย skill Z ต้มอ่าต้องเปิดฮาคิสังเกตด้วยไม่แน่จะได้เล่นง่ายๆนะครับตุ้ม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 งอฮาคิแตกแล้วไม่แน่ชุบไม่แน่โอ้แรงอยู่นะท่านผู้ชมแรงอยู่นะครับไม่ไงเราต้องเล่นมุมมองนี้นะท่านผู้ชมมันถึงจะเล่นง่ายนะครับชุบตุ้ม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 ไปไหนละ เห็นแต่ระเบิดไม่รู้ไปไหนเห็นแต่ระเบิดท่านผู้ชมชุบโอ้โหแปลงร่างมังกรเมื่อกี้ครึ่งหลอดเลยท่านผู้ชมไม่แปลงร่างมังกรไปเมื่อกี้นี่ครึ่งหลอดเลยนะครับไม่ไงโอ้กระเด็นอย่างไกลอ่ะอืมอืมโอ้โหกระเด็นอย่างไกลชุบอืม skill มันแบบบังมากเลยอะ บางทีถ้าสมมุติว่าแบบเราไม่เปิดฮาคิสังเกตอะไรเงี้ย เวลาเราเนี่ยใช้ skill อย่างเงี้ย <laughs> มันมองไม่เห็นไงว่าไปอยู่ตรงไหนนะครับ ยิงมายิงกลับนะครับ ลากเคาะกระแทกต้นไม้ ชึบเอาเรียบร้อยแตกหนึ่งสวยพี่สวยนะครับผมไปแล้วเราก็จะไปต่อกันที่บอสเบลามี่นะครับ let's go โอเคก็ถึงแล้วนะครับบอสเบลามี่นะครับขอเปิดฮาคิสังเกตนะครับเปิดฮาคิด้วยแล้วก็ยิง อืม อืม จับคอ อืม ชุบไม่โดน อืมกระเด็นกระเด็นกระเด็น ชึบ เนี่ย skill C ต้องเล่นอย่างเงี้ยครับ อืม ล็อก อืมแปลงร่างเป็นมังกรกัน ชึบ มิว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  มิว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 เหรอ ตุ้ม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  อู้ อู้ อย่างแรงนี่ อืมอือหือ ชึบ วิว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 ไม่โดน ไม่โดนนะไม่โดนนะครับ ไปเกิดตรงไหนเนี่ยอยู่ตรงนี้เหรอ ตุ้ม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  เรียบร้อย แตกไปแล้วโอ้โห อย่างโหดเลยท่านผู้ชมมังกรขาวเนี่ยครับผม โอ้โห ไปไปเล่นบอสโดฟามิงโกกันดีกว่านะครับ let's go ชุบ อ้าวยังไม่เกิดเหรอ บอสโดฟาไม่เกิดเหรออ้าวหายไปไหนอะ บอสโดฟาหายไปไหนอะเดี๋ยว spawn ก่อนแล้วกันเนาะ ชึบ โอเค มา ร่างมังกรยังไม่ฟื้นฟูนี่ครับผมก็เดี๋ยวเล่นร่างนี้แล้วกันเนาะชึบ ไง อืม ชึบ อืมรีบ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 ถอยก่อนแนว อืม ชึบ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  โอ้ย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  รัวรัว ยิงแบบ รัวรัว ชึบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชึบ อืมมาแล้วร่างมังกรมาแล้วท่านผู้ชม แปลงร่างก่อนดาก่อน โอ้ยโดนแทงโดนแทงโดนแทง skill หลุด skill หลุด skill หลุด โอ้โห เมื่อกี้ผม skill หลุดนะครับ ไม่แน่ โอ้โหย อะเฮ้ย มาดิ หาบอสไม่เจอท่านผู้ชม โอ้โหย ไม่แน่ ครึ่งหลอดละ ไม่แน่ ไปแล้ว ร่างมังกรใกล้จะหายแล้ว โอ้ เล่นง่ายว่ะ ท่านผู้ชม ร่างมังกรเล่นง่ายมากเลยครับ ชึบชึบ ชึบชึบ ไม่ไง อืมเรียบร้อยแตก <laughs> เล่นง่ายมาก โหดมาก ท่านผู้ชม ก็ เดี๋ยวเราไปตีบอสฟูจิโทระนะครับผม แล้วก็ตามด้วยบอสสโมกเนอะ ไป let's go ก็มาถึงบอสฟูจิโทระแล้วนะครับ ร่างมังกรก็ยังไม่ฟื้นเหมือนเดิมนะครับ ชุบ โอ้โห อย่างไกล อย่างไกล แต่ดูเหมือนไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะผู้ชม ชึบชึบโดนไฟ โดนไฟนะครับ ไม่ไง กระเด็น กระเด็น มาแล้ว ร่างมังกรมาแล้ว ตุ้ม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  นู่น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  อุ้ย หายไปไหน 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 รู้สึกเหมือนไม่โดนพลังของฟูจิโทระด้วยท่านผู้ชม ไม่ไง ไม่โดนนะ รู้สึกว่าเหมือนจะไม่โดนนะครับร่างมังกรนะ อือหือ อืม ไม่โดนพลังอุกกาบาตนะครับ อย่างโกงเลย อย่างโกงเลยท่านผู้ชม <laughs> รู้สึกว่าเหมือนจะไม่โดนพลังอุกกาบาตนะครับ ผมว่าโกงนะ ถ้าไม่โดนพลังฟูจิโทระเนี่ย อยู่ไหนละ โอ้โห อืม เรียบร้อย แตกไปอีกหนึ่งนะครับ โอ้โห ไม่โดน skill อุกกาบาตครับท่านผู้ชม โกงนะครับ โกงนะครับ อ่ะ ก็มาถึงบอสสโมกแล้วนะครับ ชึบ มา skill อะไรก่อนดี skill C แล้วนะ อืม ชึบ ชึบ เฮ้ย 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 บินมาทันใจเลยนะครับ ชึบ ไม่เนี่ย ชึบ ลากคอ อัดกำแพง อืม ชึบ ลากมังกรยังไม่คูลดาวน์เสร็จเลยอ่ะ อุ้ยอุ้ยโดนอุ้ยโดน อืม อืม มาลากมังกรจะ cooldown เสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อยไม่รู้แปลงได้หรือเปล่านะครับ พื้นที่พอไหม พื้นที่ไม่พอนะครับ พื้นที่ไม่พอ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่แหละ เราลากบอสไปข้างนอกได้ไหม มานี่มาเจอกันข้างนอกหน่อยไหม โอ้ย มาเจอกันข้างนอกหน่อยไหมอยู่ไหนแล้วเนี่ย อยู่ไหนแล้วเนี่ย ไปไหน อยู่ไหนอ๋ออยู่นี่เหรอ ไม่แน่ ตุ้ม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  แปลงข้างในไม่ได้แปลงข้างนอกก็ได้ครับผมแตกหนึ่งสวยไม่สวย โอ้โหร่างมังกรนี่อย่างโกงเลยท่านผู้ชม แรงนะครับแรงนะครับ งอเทด้วยท่านผู้ชม <laughs> ไปเดี๋ยวไปตีบอสอีกตัวหนึ่งนะครับ บอสตัวสุดท้ายนะครับบอสคาคุซันนั่นเองนะครับ ถึงแล้วนะครับเกาะปราสาทน้ำแข็งเนอะ ก็เดี๋ยวเราไปตีบอสคาคุซันกันนะครับผมอยากไปลองตีกับบอสรอมากๆเลยไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะเดี๋ยวไปลองกันดีกว่าเดี๋ยวไปลองบอสรอด้วยนะครับ บอสคาคุซันก็ต้องเปิดด้วย ร่างมังกรนะครับ แห่ เอ้า ลงไปข้างล่าง โอ้โหมันเล็กไปข้างล่างนี้นะครับ ไม่แน่ ยังไงก็โดน skill เรา แบบหนีไม่ได้เลยนะครับ โอ้โหโดน skill แบบหนีไม่ได้เลยท่านผู้ชม โอ้โหไม่แน่ ไม่แน่ หลบหลบหลบโยกหลบแบบดิจิตอลนะครับ โยกหลบแบบดิจิตอล อะไรอะไรอยู่นี่อยู่นี่ ยังไง skill ซีไปทิ้ง ตุ้ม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  โอ้โหครึ่งหลอด เจอเข้าไปสองชุดครึ่งหลอดท่านผู้ชม สองชุดครึ่งหลอด เอ้ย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  เอ้ยเอ้ย โดนเข้าไปสองชุดเมื่อกี้ท่านผู้ชม เลือดบอสหายไปครึ่งหลอดนะครับ อยู่ไหนอยู่ข้างหลังเหรอ ชุบ เขาให้ ไม่โดนอยู่นี่ ยิงติดกำแพงเลยยิงติดกำแพงเลยโอ้ยโดนสวน ยิงมายิงสวนเหรอ ยิงมายิงสวนเหรอ โอ้โหไฟท่วมโอ้ยโดนยิงโดนยิง ไม่ไง ชึบชึบล่างมังกรอีกทีไม่น่าจะทันนะผู้ชม ชึบ ปุ้ม ไม่แน่ เลือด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 ไหลเลือดไหลติดไฟไฟลุก ชึบ นี่แน่ยิงมายิงกลับนะครับ ชึบชึบ ตึ้งเรียบร้อยนะครับผม <laughs> เรียบร้อยแตกแบบ easy นะครับ easy นะครับแล้วก็ mastery ขึ้นมาห้า mastery นะก่อนหน้านี้มันห้าร้อยใช่ไหมครับ ไปเดี๋ยวเราไปลองกับบอสรอกันดีกว่านะครับผมอยากไปลองกับบอสรอนะครับ ก็เดี๋ยวซื้อชิปนะครับผม หนึ่งพัน fragment นะครับ แล้วก็ไปหวดบอสรอดูกันนะครับ เป็นไงท่านผู้ชมว่าจะไหวไหมครับ เพื่อนๆว่าจะไหวไหม ผลมังกรกับบอสรอนะครับ จริงๆเราไม่ได้เอาแบบของสวมใส่แบบเพิ่มพลังของผลปีศาจมาไง อืมไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ ชึบ แปลงร่าง ชึบ แล้วก็ซี่ ตุ้ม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  นู่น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 ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วอุ้ยโดนยิง โดนยิง อยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะ อยู่นู่นเหรอ อยู่นู่นเหรอไม่ไงโดนไหมเนี่ย ไม่เรา ไม่โดนนะฮะบอสรอทำอะไรเราแทบไม่โดนเลยเนี่ย มาดิเข้ามาใกล้ๆดิ เข้ามาใกล้ๆดิ ถ้านายเข้ามาใกล้ๆนายก็จะโดนพลังของเรานะครับ โอ้ยอุ้ยเอ้าโดนเหมือนกันเหรอเนี่ย ร่างมังกรก็โดนเหรอ ไหนวะ ไหนวะ โดนไหมเนี่ย โดนไหมแน่ฮะ ร่างมังกรหายแล้วเตรียมตัวเจ็บเลยเตรียมตัวเจ็บ เตรียมตัวเจ็บชึบโอ้โห เตรียมตัวเจ็บโอ้ยโอ้โห ใจเย็นใจเย็นพี่รอใจเย็นนะครับใจเย็นใจเย็น ใจเย็นพี่รอใจเย็นใจเย็น โห อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย โอ้โหฮาคิแตกตลอดอือหือ ชุบนี่เนี่ยลากคอรอแล้วก็ซ้ำด้วย skill อ่ะเรียบร้อย <laughs> รอเจ้ารอมันยิ้มเรานะครับผมโอ้โห โอเคท่านผู้ชมก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการรีวิวนะครับผมผลมังกรตบบอสโลกใหม่ด้วย mastery ห้าร้อยนะครับผมก็ easy เกือบทุกตัวนะยกเว้นบอสรอนะอันนั้นมันโหดเกินไปนะครับผมโอเคก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนฮะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
I feel no.